จับปีกไปเล่นหน้า จับหน้าไปเล่นปีก จะเกิดอะไรขึ้น ไปชมกันเลยครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ Pree Pes เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปครับ สวัสดีมากผมเปรม Pree Pes นะครับวันนี้จะมาตอบคำถามนะว่าถ้าหากเราจับปีกซ้ายปีกขวาไปเล่นกองหน้า หรือว่าจับกองหน้าไปเล่นปีกเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะส่งผลอะไรไหมนอกจากที่ค่าพลังมันลดนะ ก็ไปติดตามในคลิปนี้เลยฮะ ก่อนอื่นนะครับก็ขอโปรโมทเช่นเดิมครับ เป็นเพจ Pree Pes นะก็เป็นกลุ่มที่พูดคุยแล้วก็ซื้อขายรหัสนะครับ ถ้าอยากจะซื้อขายอย่างปลอดภัยก็ลองมาดูที่เพจ Pree Pes ได้นะ ก็จะมีเครดิตมากมายครับ ก็มีลูกค้าเยอะแยะเลยนะครับที่เชื่อใจ Pree Pes แล้วก็มาทำการค้าขายกันนะ ทั้งคนฝากขายใครที่อยากจะฝากขายก็มาที่เพจ Pree Pes ได้ครับ ทักมาเลยฮะ ตอนนี้คิวน้อยมากครับ ถ้ามาตอนนี้นี่คือจะได้วางขายเลยนะฮะก็มีโอกาสได้ขายในทันทีเลยนะครับ ใครที่มี ไอ ดี ที่ขายไม่ออกก็ลองทักมาดูนะ แล้วก็สำหรับคนซื้อนะครับ ใครที่เคยโดนโกงไปหรือว่าหวาดระแวงการโกงนะครับ ก็ทักมาที่เพจ Pree Pes ได้นะฮะ ก็มี ไอ ดี ดีๆ แล้วก็มาลองดูนะครับว่าจะถูกใจหรือเปล่านะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามที่บอกไปเลยนะครับ ถ้าหากเราจับปีกซ้ายปีกขวาไปยืนข้างหน้าจะเป็นยังไงนะ มาดูที่ตัวแรกครับ เจ้าฟิลิกนะฮะ หลายคนน่าจะเคยทำนะครับ คือการเอาปีกซ้ายเนี่ยปรับไปเป็นกองหน้าต่ำนะฮะ เพราะถ้าหากเอาเจ้าฟิลิกไปเล่นปีกซ้ายไปเลยเนี่ย จะทำให้ค่าพลังลดลงเยอะมากนะครับ เจ้าฟิลิกนะครับ เป็นสไตล์ Creative Playmaker ฮะ ซึ่ง Area ของเขาก็มีอยู่ตรงปีกซ้ายด้วยนะครับ นั่นแปลว่าถ้าหากเราปรับเป็นปีกซ้ายหรือว่าหน้าต่ำเนี่ย เขาก็ยังจะเป็น Creative Playmaker นะครับไปดูไฮไลท์กันนะว่าถ้าหากยืนอยู่ตรงหน้าต่ำเนี่ยเขาจะเป็นยังไงนะฮะ นี่คือหน้าต่ำที่ยืนอยู่ตรงทางซ้ายนะครับ การเติมเกมของเขานะครับก็จะไม่สุดสักเท่าไหร่นะ เหมือนจะยืนรอเพื่อนอยู่ตลอดเวลานะฮะ ไม่ค่อยกล้าวิ่งพุ่งขึ้นไปสักเท่าไหร่นะครับ ยกเว้นเพื่อนจะวิ่งมาใกล้ๆแล้วก็แทงบอลแบบประชันชิดนะฮะ ดึงบอลไว้แล้วก็ส่งแบบใกล้ๆแล้วก็แทงบอลให้เขาได้เลยครับ แต่ถ้าระหว่างจะแทงบอลจากระยะไกลเนี่ยเขาจะไม่วิ่งพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่านี่เป็น Creative Playmaker นะฮะ เป็นตัวที่ต้องสร้างสรรค์เกมเองนะครับ ไม่ใช่ตัวที่ต้องวิ่งทะลุช่องแบบนั้นนะฮะ นี่คือตัวอย่างแรกครับที่เป็น เอส เอส หรือว่าหน้าต่ำที่เราจับไปเล่นทางปีกนั่นเองฮะ เอาละครับ ผมจะเปลี่ยนมาเป็นปีกซ้ายบ้างนะครับ ค่าพลังจะลดลงจาก เก้าสิบเจ็ด เหลือ เก้าสิบสอง นะ ซึ่งลดลงเยอะมากนะครับ เจ้าฟิลิกจะเล่นแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะฮะ ก็มาดูนะครับ จากที่สังเกตแล้วนะครับ คือเจ้าฟิลิกเนี่ยแทบจะไม่ต่างจากเดิมเลยฮะ ถึงแม้จะยืนอยู่ในตำแหน่งที่เป็นปีกนะครับ เขาก็ยังคงสร้างสรรค์เกมแบบ Creative Playmaker นั่นเองฮะ คอยวิ่งลงมาเชื่อมเกมครับ แล้วก็ยืนอยู่ตรงหน้ากรอบเขตโทษนะครับ ซึ่งค่อนๆไปทางข้างหน้าประตูเลยนะฮะ นั่นคือลักษณะของปีกซ้ายกับหน้าต่ำที่เป็น Creative Playmaker ครับ เอาง่ายๆคือไม่ต่างกันเลยฮะ ถึงแม้จะปรับตำแหน่งไปสองตำแหน่งแต่ว่าเล่นเหมือนเดิมฮะ ค่าพลังลดลงกับเพิ่มขึ้นนั่นเองครับ มาที่ตัวต่อมาครับ แอล ดับเบิลยู เอฟ ที่เป็น Prolific Winger ครับ คริสเตียโน โรนัลโดฮะ คริสเตียโน โรนัลโดนะครับ เป็นตัวที่เป็น Prolific Winger ซึ่งยืนอยู่ทางริมเส้นทางซ้ายนั่นเองฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าการเล่นของ Prolific Winger ธรรมชาติเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เวลาที่ลงมารับนะก็ลงมารับช่วยเพื่อนนะครับ และเวลาสวนกลับเขาก็จะวิ่งนำทางนะแล้วก็รอให้เพื่อนแทงบอลมาให้นั่นเองครับ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งนะครับเขาจะผายมือซึ่งเหมือนต้องการให้เพื่อนส่งมานั่นเองครับ จุดจุดนั้นก็คือจุดริมเส้นนั่นเองฮะเขาจะวิ่งทะลุทางริมเส้นนั่นเองครับ เอาละฮะจะลองปรับคริสเตียโนโรนัลโดไปเป็น เอส เอส นะครับหรือว่าหน้าต่ำนะฮะซึ่ง Prolific Winger นะครับดูตรง area ตรงนี้นะฮะคือเขาเนี่ยไม่ได้มี area ที่อยู่ในตรงกองหน้าต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะกลายเป็นแบบไหนฮะมาลองดูกันครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับจากที่จะยืนริมเส้นเนี่ยเขาจะหุบเข้ามาตรงกลางค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งมันทำให้ใกล้ประตูมากขึ้นครับ โดยที่เขาจะวิ่งทางริมเส้นน้อยลงนะครับ เวลาที่ขึ้นเกมนั่นเองฮะ แต่ว่านานๆทีจะขึ้นทางริมเส้นนะครับ เพราะว่าตำแหน่งเขายืนอยู่ทางริมเส้นใช่ไหมครับ แต่ว่าคุณลักษณะหรือว่าหน้าที่เขาเนี่ยเปลี่ยนไปครับ เพราะว่าเราปรับตำแหน่งเขาไปเป็น เอส เอส นั่นเองครับ ซึ่งเขาจะกลายเป็น no playing style นะฮะ นั่นคือการไม่มีสไตล์นั่นเองฮะ เล่นไปตามที่ตำแหน่งตรงนั้นเป็นไปนะครับ ก็คือแท็กติกเป็นยังไง หรือว่าตำแหน่งตรงนั้นสถานการณ์ตรงนั้นควรจะเล่นยังไง มันจะเป็นไปตามนั้นเลยครับ โดยที่ไม่มี prolific winger กำกับนั่นเองฮะ นั่นคือ no playing style นะครับ ก็คือไม่มีสไตล์การเล่นที่แน่ชัดครับ จับทางไม่ได้นั่นเองฮะ เอาละครับ มาที่ปีกขวาบ้างนะครับเลโอเนลเมสซี่นะฮะเลโอเนลเมสซี่นะครับ เป็น creative playmaker นะครับ ซึ่งเขาจะ drop ตัวเองลงมาจากปีกขวานะฮะ มาอยู่ตรงประมาณตรงกลางครับ ระหว่างคิมมิกกับแฟรงกี้เดยองในภาพนี้นะฮะ เอาละครับ ไปดูนะฮะว่าเมสซี่ในตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยเล่นยังไงนะฮะ เมสซี่ก็จะ drop ตัวเองลงมาเกือบจะถึงกลางสนามนั่นเองครับ แล้วก็พยายามขึ้นเกมเองนั่นเองฮะ คือลงมาช่วยเกมตรงกลางนั่นเองฮะ หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับสำหรับสไตล์การเล่น Creative Playmaker ที่เมสซี่เล่นนะฮะ ทุกคนมีเมสซี่อยู่แล้วแน่นอนฮะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใหม่อะไรครับ คราวนี้ลองปรับตำแหน่งเมสซี่ไปเล่น เอส เอส แต่ว่าผมจะให้เมสซี่อยู่ตรงกลางนะครับ คราวนี้จะเป็นยังไงมาลองดูนะครับ แล้วผมก็เปลี่ยนดีบาร่าลงมาด้วยนะฮะ เป็น เอส เอส ทั้งสองคนเลยครับ เวลาที่กองกลางที่มี Inspire อย่างแฟรงกี้เดยองเนี่ยจับบอลได้นะครับ ถ้าสังเกตนะครับทั้งเมสซี่ทั้งดีบาร่าเนี่ยจะ drop ตัวเองลงมานะ เพราะว่าทั้งสองคนเป็น Creative Playmaker นะครับ ซึ่ง Creative Playmaker เนี่ยก็จะแสดงผลในตำแหน่ง เอส เอส เหมือนกันนะฮะ นั่นแหละครับจึงทำให้ สอง คนนั้น drop ตัวเองลงมาเมื่อ Inspire ครองบอลนั่นเองครับ ดูที่ตรงนี้ครับเมสซี่ drop ตัวเองลงมานะฮะ แล้วก็ครองบอลนะครับ เมื่อเมสซี่ได้บอลนะครับ เห็นไหมครับว่ามีแบ็คขวาเติมเกมขึ้นมา แล้วก็ทำประตูได้แบบนี้ฮะ เพราะเมสซี่นั้นมี skill Inspire นะครับทำให้แบ็คขวานั้นเติมเกมรุกได้อย่างรวดเร็วนั่นเองฮะ drop ตัวเองลงมาแล้วก็ให้ตัวอื่นวิ่งแทรกขึ้นไปนั่นเองครับ เอาละครับมาที่การเปรียบเทียบสุดท้ายครับผมเอาเมสซี่กับโรนัลโดไปยืนกองหน้า ซึ่งทั้งสองคนนี้จะไม่แสดงผลในตำแหน่งกองหน้าเป้านะฮะ Prolific Winger ก็ไม่มีตำแหน่งกองหน้าเป้านะครับ Area ของเขานะ ซึ่ง Creative Playmaker ก็ไม่มี Area ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเป้าเช่นเดียวกันครับ คราวนี้จะเป็นยังไง การที่ทั้งสองคนไม่มี Playing Style เนี่ยจะเป็นยังไงก็ไปดูฮะ สังเกตจากตรงนี้ชัดเจนมากครับ เมสซี่จะไม่ drop ตัวเองแล้วนะฮะ และยังวิ่งพุ่งขึ้นไปแบบนี้ครับ มันสังเกตได้ง่ายมากๆฮะ ถ้าเมสซี่วิ่งพุ่งขึ้นไปคือเป็นอะไรที่แปลกมากๆครับ เพราะว่าเมสซี่มี Creative Playmaker ครอบไว้อยู่นะฮะ แต่ว่าเมสซี่วิ่งพุ่งขึ้นไปแบบนี้ ถือว่าผิดวิสัยมากๆครับโรนัลโดก็เช่นเดียวกันนะครับโรนัลโดเนี่ยก็เป็น no playing style นะ ซึ่ง prolific winger เนี่ยมันก็วิ่งพุ่งอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อมาอยู่ตรงกลางนะครับเขาก็จะปรับตัวเองไปตามสถานการณ์นะฮะ ถ้าเพื่อนจะส่งบอลให้เขาก็จะวิ่งทะลุช่องเพื่อที่จะให้เพื่อนเปิดบอลให้นั่นเองฮะ เช่นเดียวกับเมสซี่จังหวะนี้ครับ เวลาที่เดบรอยเนี่ยที่มี skill inspire เนี่ยได้ครองบอลนะครับ เมสซี่ก็วิ่งพุ่งขึ้นไป ซึ่งทำให้เดบรอยนั้นส่งบอลได้สวยงามแบบนี้ฮะทำให้มีโอกาสได้ยิงประตูสวยๆแบบนี้ครับ เอาละครับผมก็จะสรุปนะครับว่านักเตะแต่ละคนนั้นจะเล่นยังไงนั้นขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของตัวเองครับ ซึ่งก็ต้องดูนะครับว่าสไตล์การเล่นนั้น ถ้าหากเราจับไปเล่นตำแหน่งไหน มันจะแสดงผลหรือเปล่านะครับ อย่างคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยที่เล่น prolific winger เนี่ย ถ้าหากเล่นปีกซ้ายได้ ก็ต้องเล่นปีกขวาที่เป็น prolific winger ได้เช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ค่าพลังจะลด แต่ว่าการแสดงผลของ prolific winger ยังจะแสดงอยู่นะครับ เพราะว่ามันจะแสดงผลทางปีกซ้ายกับปีกขวานั่นเองฮะ แต่ถ้าหากเราจับนักเตะไปในตำแหน่งที่ไม่มีการแสดงผลในสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับ ก็จะกลายเป็นนักเตะที่ไม่มี playing style นะฮะ ซึ่งผมจะทำคลิปที่หลังนะครับ เอาแบบครบถ้วนทุกตำแหน่งทุกความรู้ที่จะหาได้เลยฮะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจแล้วก็หมดคำถามนะครับสำหรับการเปลี่ยนตำแหน่งนักเตะไปในตำแหน่งที่อาจจะไม่แสดงผลในสไตล์การเล่นของตัวเองนั่นเองครับหากมีคำถามอะไรก็สามารถคำถามคอมเมนต์ไว้ได้ฮะแล้วก็อยากจะแนะนำอะไรหรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับหากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ Pree Pes ครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะฮะ บ๊ายบายครับ